ก็ไอตัวนี้มัน นะฮะ
เริ่มต้นก็คือกด
เริ่มต้นก็คือถ้าเราเอามาที่นี่นะครับ อันแรกก็คือเปิ
ขวา
ดขวาก่อนนะครับ แล้วก็ดู ตัวนี้มันทำงานนะครับ แล้วก็เปิด
ซ้าย
ซ้ายนะครับ กลางปีกเสกเปิดซ้ายก็สังเกตว่าถ้าตัวนี้มันขึ้นนะครับ รูปสัญลักษณ์ของโซลาร์เซลล์ขึ้นแสดงว่าตัวนี้มันทำงานและชาร์จนะครับ
ลูกศรใช่ไหมคะ
ครับผมสอนครับ แต่ถ้าไม่นั่นก็จะมันจะไม่มี
อ๋อค่ะ
ฮะ อันนี้คือชาร์จแล้วครับ ตอนนี้ไฟ ที่แสงอาทิตย์ชาร์จเข้าเนี่ยอยู่ที่27นะครับ
ค่ะ
แล้วตัวนี้นะครับ ผมจะตั้งอุณหภูมิ ตอนนี้ผมตั้งอุณหภูมิไว้ที่50นะครับ อุณหภูมิ ในตู้อบ ถ้ามันเกินเนี่ยพัดลมตัวนี้มันจะทำงานแล้วก็ดูดออก
ค่ะ
นะครับ
เวลาตั้ง
เวลาตั้งก็กด นะฮะ
กดอันที่สอง
กดอันนี้อันที่สอง นะ S เนี่ยครับเซตนะครับกดให้มันขึ้น
S S กด S
F1 แล้วก็ เนี่ยขึ้น50นะฮะแล้วกดค้างไว้แล้วกดขึ้นลงเพื่อปรับนะครับ
กดค้างใช่ไหมเอเซตค้าง
ใช่กดค้าง ครับผม นะครับตอนนี้คืออุณหภูมิตอนนี้47ถ้าเราจะเซตก็กดตัวเซต นะครับ
ขึ้นไป50
ให้มันขึ้น F1 นะครับพอขึ้น F1 ปุ๊บนะครับ กดทีนึงมันจะเป็น50นี่คือค่าที่เราเซตไว้ที่เราต้องการเปลี่ยนก็กดขึ้นกดลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 50นะครับ
ค่ะ
คือถ้าอยู่ในห้องนี้อุณหภูมิมันถึง50ปุ๊บมันก็จะระบายออก
พัดลมระบายออกตอนนี้คือปกติเป็นปกติแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับตัวนี้จะเป็นความชื้นนะครับความชื้นตัวนี้ผมตั้งไว้
ไปหาเกิดไปเอาถุงมือนั่นเอาเกิบก่อน
เห็นอาจารย์ให้ผมตั้งไว้ที่ 60แต่
เกิบไปเอาเกิบถุงมือ
ค่ะ
ทีนี้ แล้วแต่ถ้าต้องการจะตั้งก็กดตัวเซต พอมันกระพริบเนี่ยก็กดขึ้นกดลง นะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนค่าตามที่ต้องการ นะครับ
อ๋อ
แล้วก็กดอีกทีหนึ่งเพื่อกลับมาหรือปล่อยทิ้งไว้ก็ได้นะครับ สักพักหนึ่งก็จะเซตตัวมันเอง อันนี้ก็เหมือนกันถ้าความชื้นในห้องมันเกิน60มันก็จะดูดออก
อ๋อ
พัดลมตัวนี้ก็จะทำงานตอนนี้
พอเราตั้งไว้ที่60
ใช่ครับ แต่ตอนนี้อุณหภูมิไอ้ความชื้น ในตู้อบตอนนี้มัน46มันยังไม่ถึงตัวนี้ก็ยังไม่ทำงานนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าอุณหภูมิมันถึงนะครับ
ตัวนี้กับตัวนี้เท่ากันใช่ไหม
ไอ้ตัวนี้ตั้งไว้อุณหภูมิตั้งไว้50อันนี้ความชื้นตั้งไว้60นะครับ
ตัวเลข อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าต้องการคือเวลาอบไอ้แต่ละอย่างแล้วแต่ว่า ต้องการอุณหภูมิในการอบ
เท่าไหร่
เท่าไหร่นะครับ
ถ้าว่าอบปลานี่เท่าไหร่เหมาะสม
ต้องถามอาจารย์เห็นก็เขาบอกให้ตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 50ครับ
50
อบปลานะ
ใช่ครับ
ถ้าความชื้นน่ะไม่เกิน50แต่ถ้าไม่ชื้นก็คืออยู่ที่46ใช่ไหม เดี๋ยวว่าแล้วแต่ไม่เกินนี้นะ
ครับ ก็แล้วเราตั้งตรงนี้ได้นะครับ ส่วนถ้าเราต้อง ถ้าเกิดว่า เราจะใช้ไฟบ้านนะครับ ใช้ไฟบ้านในกรณีที่ว่าเราอบต่อเนื่องในช่วงคืนนะครับ
กลางคืน
ครับ แล้วก็เอาสายตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมถอดออกไว้เนาะ นะครับ สายตัวนี้นะครับ เสียบกับไฟบ้านนะครับ
อ๋อเสียบกับไฟบ้านเลย
ใช่ครับ เสียบกับไฟบ้านนะครับ
นี่กรณี
ครับ ในกรณีที่เราจะใช้ไฟบ้าน
ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมเสียบเลย
เสียบแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ
อ๋อ
หลอดไฟมันก็จะให้ความร้อนช่วยนะครับ
อื
นะครับ แล้วไอ้ ระบบไฟพวกนี้มันก็จะตัดมันก็จะไม่ได้ใช้ เราจะปิดที่นี่ก็ได้ เนี่ย ปิดกดปิดตรงนี้ก็ได้ที่มันเป็นรูปหลอดไฟเนี่ยนะครับ มันก็จะประหยัดไฟของแบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็จะทำงานเหมือนเดิมปกติ นะครับ เดี๋ยวหรือจะเปิดไว้ก็ไม่เป็นไร
อันนี้คือไฟนะอันนี้คือไฟ
มันจะดึงไฟ ครับนี่คือไฟบ้านนะครับ
แต่ถ้าเราปิดก็คือปิดสวิตช์ตัวนี้
ถ้าปิดก็คือปิดสวิตช์ตัวนี้ปุ๊บพอปิดตัวนี้มันก็จะมาใช้ไฟที่นี่ละ
อ๋อ
สังเกตว่าตอนนี้ไฟที่นี่มันจะถูกใช้นะครับไฟที่นี่จะถูกใช้
ไม่ต้อง เข้าใจอยู่ป่ะ
แต่ถ้าแต่อยู่อย่างเงี้ยนี่ก็ไม่ต้องก็ได้สายผมจะเก็บไว้ในนี้นะครับถอดออก
ไปเลยไปเลย
นะฮะ
อันนี้เฮิงเพราะว่าหนึ่งคนมาเปลี่ยนแล้ว
เก็บไว้ในตู้
ที่แรกมันไม่มีระบบไฟ
ครับ
คนมาเติมให้ เครื่องมีเครื่องเดียวที่มีปัญหาเครื่องอื่นคงไม่ได้นานขนาดนี้
ใช่ครับ พอดีตอนนั้นมันเสีย
เครื่องอื่นก็นาน
ครับ
แต่เครื่องนี้จะมีปัญหา
ก็พอกัน <laughs> อะไรกัน
ถ้าไม่ใช้ก็คือปิดไว้ใช่ไหมคะ
ครับถ้าไม่ใช้ก็
ก็ปิดไว้
ครับผมปิดตัวนี้ก็ได้ครับถ้าไม่ใช้ก็ปิดตัวนี้กดนี้ นะครับปิดนี้ นะครับ
แล้วไอ้
แต่ตัวนี้ก็ให้มันชาร์จอยู่
ตัว
อันนี้ไม่ต้อง
สวิตช์นะไม่ต้องเอาลง
ไม่ต้องปิดก็ได้เพราะว่ามันจะได้ชาร์จ
อ๋อ
ไม่ต้องเอาลงใช่ไหมคะ
เข้าแบต ไม่ต้องเอาลง
ตัวไหนนะเมื่อกี้กดตัวไหน
เปิดไว้ได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ตัวนี้ครับ
อ๋อ
ครับเปิดได้ครับ
ปิดเปิดตัวนี้
ใช่เปิดตัวนี้ทำงานถ้าไม่เปิดนี่ปิดนี่ก็ได้ครับตรงที่ตรงนี้
ไม่น่าไม่มีไฟ
อ๋อ
ก็ได้ข้างใต้นี้
ไม่มีไฟเลยอยู่เครื่องนะก็ลองปิด
ครับ
บ่ฮู้
ปิดไว้
นะ
อืม
เปิดนี่ก็ได้ปิดที่นี่ก็ได้นะครับ
เอาไม่รู้เนาะเพราะว่าปิดไว้ ไม่น่าจะไม่มีไฟเปิดขึ้นทีไรไฟไม่เต็มสักที
อืมเราไม่รู้ไง
เขาต้องเปิดไว้เนาะ
นะ ก็เปิดทิ้งไว้ครับเพราะว่าไอ้ตัวแบตมันก็จะอ่อนแต่ถ้ามันมีแสงเงี้ยมันก็จะชาร์จเข้า นะครับ
โอ้ยฮ้อนแดดเด้
นี่คือเป็นเครื่องอบลมร้อนแบบ
เป็นหยังลมตัวนี้มัน
ครับผม
พาราโม
คือว่ากันแดด
พาราโบลาโดมครับ
มันบาง
ครับ
พลังงานสูบแสงอาทิตย์เคลื่อนที่
ครับ ครับผม
ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ไทยนาซิง
โอเค